สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านป้าทัด thatawan channel นะคะ วันนี้จะพามาทำอาหารฝรั่ง Gulasch ค่ะ Gulasch เนื้อค่ะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็หั่นหัวหอมก่อนค่ะ หัวหอม ก็ปาปริก้าค่ะ วันนี้สามีลงมือทำเองค่ะ ปาปริก้าเขียว ปาปริก้าเหลืองค่ะ ปกติจะมีปาปริก้าแดงด้วยค่ะ แต่วันนี้ไม่มีปาปริก้าแดงค่ะ เขียวเหลืองแดงได้หมดค่ะ ตามใจชอบค่ะ เพราะวันนี้เราไม่ได้ทำเยอะค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เนื้อวัวค่ะ แล้วก็ก็เห็ดซัมปิยองค่ะ ก็หั่นของไว้ค่ะ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เนยค่ะ ใส่เนยลงไปผัดกับเนื้อวัวค่ะ เนยลงผัดกับเนื้อวัว ผัดให้มันหอมค่ะ ดูดิ อันนี้ เนื้อวัวไอ้เล็กค่ะ ต่อจากนั้นก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ หัวหอม แล้วก็ ปาปริก้าค่ะ เห็ดซัมปิยองใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าใครอยากผัดหอมกับเนื้อให้หอมก่อนก็ได้ค่ะ แต่สูตรนี้สูตรของเชฟปีเตอร์ค่ะ เชฟสามีค่ะ แกทำสูตรนี้ค่ะ แกทำสูตรนี้ประจำค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะ ไม่จำกัดค่ะ แต่สูตรที่บ้านแกจะรวมอย่างนี้เลยค่ะ บางคนเขาก็โอเคเอาหัวหอมกับเนื้อผัดลงก่อนก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็ลงพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะไม่มีการจำกัดค่ะ แต่คุณสามี คุณเชฟชอบสูตรนี้ค่ะ ก็รอค่ะมันหอมแล้วแกก็ใส่ค่ะผง Gulasch ค่ะ ผง Gulasch สำเร็จค่ะ นี่ค่ะ ผง Gulasch ค่ะเป็นของคนอค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ใส่ผงเราทำเองก็ได้ค่ะแต่มันยุ่งยากค่ะแต่ซื้อสำเร็จรูป ง่ายกว่าค่ะ ก็ใส่น้ำเข้าไปค่ะ ใส่น้ำพอท่วมนะคะ ใส่น้ำพอท่วม ก็ทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงค่ะให้เนื้อมันเปื่อยให้ผักมันเปื่อยมันจะเป็นเนื้อ เดียวกันเลยค่ะมีแต่ ไอ้ชิ้นเนื้อที่จะยังเป็นชิ้นเนื้ออยู่พวกผักต่างๆมันจะ เปื่อยเลยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ Gulasch ของเราก็เสร็จแล้วนะคะครบ1 ชั่วโมงแล้วเสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะ ให้ดูอีกทีนะคะ น่ากินไหม น่ากินนะนี่อร่อยค่ะ จะออก โอเค เตรียมใส่จานได้เลยค่ะนี่ใส่จานแล้วนะกินกับ มันฝรั่งต้มค่ะเป็นไง สวยไหมน่าทานไหมโอเค โอเคแค่นี้นะคะเอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าทัด thatawan channel ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมค่อยพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ